พาไปดูร้านพิซซ่าเตาถ่านเขาบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยตอนแรกก็เจอวิกฤตโควิด
ครับ
-19 เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเจ้าของร้านเองก็ไม่ย่อท้อนะคะ
ครับ
ขอพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสปรับกลยุทธ์ใหม่จนในที่สุดก็สามารถเก็บเงินสร้างบ้านได้ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันเลยค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักกับคุณพิชิตอาจสิงห์หรือว่าคุณเสือเจ้าของร้านไทเกอร์พิซซ่าเตาถ่าน ตั้งอยู่บริเวณสนามบินท่าใหม่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ร้านนี้เป็นร้านที่นิยมในบรรดาวัยรุ่นนะคะ เพราะว่าเขาแตกต่างจากร้านอื่นๆ
โอ้โฮ
ใครมาสั่งพิซซ่าเขาทำสดๆ นวดแป้งด้วยมือจนบางกรอบ
อื้อฮือ
หน้าพิซซ่าเนี่ยก็หลากหลาย
นี่ไง นี่โอ้โฮ
นี่เขาทำกันสดๆแบบนี้เลยไม่มีการทำค้างเอาไว้
โอ้โฮโอ้โฮนี่โรยผงแป้งด้วยครับนี่
signature ของทางร้านคือพิซซ่าแซลมอนครีมซอสและพิซซ่าปลาแองโชวีค่ะ
นี่ๆๆน้องเอ๋ยดูนี่หมุนๆแล้วไปติดบนเพดานครับไม่ติดมีความชำนาญนะครับเออ
นี่ต้อง ไม่ติดนี่ มือโปรแล้ว แล้วก็ยังมีเมนูราวิโอลี่นะคะ เส้นสดทำเอง สวีตี้ซอสมะเขือและซุปเห็ด
โอ้โฮ
คือเป็นอาหารสไตล์แบบยุโรปเลย
ครับ
คุณเสือเล่าให้ฟังนะคะว่าเมื่อก่อนเคยเป็นเชฟอาหารไทยที่ต่างประเทศ แล้วก็ผันตัวมาทำอาหารสไตล์อิตาเลียนเป็นหลักค่ะ
อื้อฮื อ
แหมพูดแล้วแต่อย่างเนี่ย
สปาเกตตีนี่ก็น่าทานครับ
นึกถึงบ้านเกิดของเอยเลย
ที่ไหนครับ
แต่ว่าพิซซ่าของเขาเนี่ยเป็นเทคนิคการทำแบบโบราณ คืออบด้วยเตาถ่าน พิซซ่าเขาก็จะกรอบแต่นุ่ม
ครับ
ได้กลิ่นหอมของน้ำมันระเหยในเนื้อไม้ ที่สำคัญจะเลือกใช้ท่อนฟืนที่ทำจากไม้เงาะลองกองและมะม่วงเท่านั้นนะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยคุณเสือเองก็ได้เดินทางไปเป็นเชฟในเรือสำราญที่ประเทศออสเตรเลียเป็นเวลา 3 ปี
ครับ
ระหว่างนั้นก็ไปรู้จักกับเชฟชาวอิตาเลียน มีการแลกเปลี่ยนการทำความรู้ในด้านการทำอาหาร
ครับ
สุดท้ายตัดสินใจกลับมาเปิดร้านพิซซ่าเตาถ่านที่ไทยนี่แหละกลับบ้านเกิดแล้วกัน
โอ้โฮดูสิ
เป็นไง
เอาซอสทาเข้าไปบางๆก่อนเข้าเตานะครับอื้อฮือ
ใช่เนี่ย และช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด -19 คุณเสือทำใจไว้แล้วแหละโอ้มันต้องขาดทุนแน่นอนเลยเพราะมันเปิดร้านไม่ได้
เออ
แต่ขอพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนิดนึงเพราะว่ามีลูกค้าจำนวนมากเข้าไปสั่งผ่านทางหน้าเพจค่ะ
อ๋อ
กลายเป็นยอดขายเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วก็ยังมีคนเข้ามารับหิ้วพิซซ่าไปขายในช่วงปิดล็อกพื้นที่อีกด้วย
ไปๆมาๆขายตามโลก social ดีกว่ามาซื้อที่ร้านอีกครับ
ใช่เขาบอกว่าแต่ละวันเนี่ยขายได้ไม่ต่ำกว่า 30 กล่อง
โอ้โฮ
ที่สำคัญเนี่ยก็เป็นการกระจายรายได้สู่คนที่ตกงานงานรับหิ้วพิซซ่าไปขาย
อา
ส่วนพนักงานในร้านคุณเสือก็ช่วยนะคะด้วยการเพิ่มเปอร์เซ็นต์จากยอดขายให้อีกด้วยโอ้โหตอนนี้เนี่ยก็เลยทำให้ยอดขายทะลุเป้าสามารถเก็บเงินจนปลูกบ้านได้อีกหลังด้วยโอ้โหเรื่องราวดีๆเรื่องราวเป็นแรงบันดาลใจแบบนี้ไปฟังคุณเสือเขาเล่าเองเลยค่ะ
โอ้โฮ อา เริ่มหิวแล้วนะเริ่มหิวแล้วนะ <chuckles>
ผมคิดว่าจะ นิ่ง คือกลับกันครับกลายเป็นพลิกวิกฤตเป็นโอกาสไปซะ คือคนส่วนใหญ่จะตกงานบางส่วนแล้วก็รายได้บางคนก็ลดลงทุกคนก็อยากรายได้เสริมกลับกลายเป็นหน้าร้านเขาปิดแต่ทีนี้ยอดที่เพิ่มมาคือยอดลูกค้า มารับเองและยอดส่งก็เพิ่มขึ้นและที่สำคัญสุดคือยอดของ คนที่เขามารับหิ้วคือเขามาพิซซ่าของผมไปในราคานี้หน้าร้านแล้วเขาก็ไป บวกค่าหิ้วเพิ่มต่อกลายเป็นกระจายรายได้เพิ่มขึ้น วันหนึ่งก็3รายรายหนึ่งก็ประมาณ 30-40 กล่อง ต่อวันตอนช่วงโควิดนะครับก็เกินคาดครับเกินคาดผมได้บ้านมาหลังนึงด้วยครับ นะครับได้บ้านมาอีกหนึ่งหลัง ว่าจะตั้งชื่อเป็นบ้านโควิดอยู่ครับเนี่ย
เป็นไงเกินคาดช่วงโควิดหนักๆนี่วันละเป็นร้อยกล่องนะ
นี่ไง จะตั้งชื่อบ้านว่าบ้านโควิดบ้านใหม่ที่ได้มานะฮะ
ใช่ใครสนใจอยากไปชิมนะคะร้านไทเกอร์พิซซ่าเตาถ่านอยู่ที่สนามบินท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีโทรสอบถามก็ได้ที่ 0852876280 ค่ะ
โอ้โหน่าทานจริงๆครับแล้วก็ฝีมือลีลาในการทำเห็นไหมฮะเมื่อกี้ตอนหมุนแป้งอ่ะถ้าเราทำไม่เป็นเนี่ยค้างบนเพดานค้างบนหลังคาค้างบนขื่อแน่นอนหรือว่าแบบแปะใส่หน้าเราเนี่ยนะฮะอันนี้ถือว่าฝีมือจริงๆแล้วดูอาหารนะฮะโอ้โหน่าทานนี่เหมือนแบบอยู่ในโรงแรม5ดาวนะฮะ
ไม่ก็ตกพื้น น่ากินอะ หิวเลย
ไปไหมท่าใหม่จันทบุรีถ้าออกตอนนี้ก็ 3ชั่วโมงเบาๆเนี่ยถึงแน่นอนครับ
ป่ามถ้ามีโอกาสนะ โอ้โห ไว้วันหลังก็ได้
ไปถึงปุ๊บร้านปิดฮะชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ